Honda Zoomer X ใหม่ แสบสัน มันนอกกรอบ
แค่เนี่ยเหรอวัยรุ่น
แล้ววันเวิร์กเพอเจอ
น่าเบื่อ ก็เปลี่ยน
ลองเปลี่ยนตัวเองดูก่อนไหม เรามาเริ่มกันเลย ทำตามใจในจุดหมายผมว่าคุณจะเบลอ ทำตามใจตัวเองสักครั้งผมว่าคุณจะเจอ
ขอให้คุณมั่นใจและก้าวมา ชีวิตสนุก
ไม่หยุดค้นหาอะไร
พร้อมแล้วก็ออกมาเลย Zoomer X Life Unblock มันนอกกรอบ